วันนี้เราได้ไอเดียมาจากครูหนึ่ง เมื่อกี้เราเข้าไปดูในโปรไฟล์ของเขาเราก็จะปรากฏตาม กดไปที่สามขีด แล้วกดไปตั้งค่าความเป็นส่วนตัว แล้วก็เข้าไปดู อะไรนะ อะไรนะ ตรงนี้กดเข้าไปไหนนะ อ่า ถัดไป ก่อนนะ กดตรงไหนเนาะ ความเป็นส่วนตัวหรือเปล่า เออ นี่นี่นี่ใช่แล้ว ความเป็นส่วนตัว แล้วก็แนะนำบัญชีของคุณให้กับคนอื่น กดเข้าไปเลย แล้วก็เปิด เราก็เปิดหมดแล้วนี่นะ รายชื่อติดต่อเราก็เปิดแล้ว เพื่อนเฟซเราก็เปิดแล้ว ผู้ที่มีเพื่อนร่วมกันเราก็เปิดแล้ว ผู้ที่เปิดหรือส่งลิงก์ให้กับคุณเราก็เปิดแล้ว ผู้ที่สนใจบัญชีที่มีลักษณะเดียวกับบัญชีของคุณเราก็เปิดหมดแล้ว เพราะฉะนั้น เอ๊ะ เปิดหมดแล้ว แล้วทำไมยังเหมือนเดิม ก็ต้องมาพิจารณาอีกทีหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ลองทำตามดูนะคะ